เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้แล้วก็ กลับมาอยู่กันในเกม Roblox แต่ว่าวันนี้นะจะไม่ได้มาเล่นอะไรนะครับผมวันนี้นะก็อยู่ในหน้าต่าง home ของ Roblox นั่นเองวันนี้เนี่ยผมก็จะมา ทำการรีวิว map Blox Fruits เถื่อนทั้งหมดสาม map ที่ผมเล็งไว้แล้วนะตอนนี้ โอเคก็แรกก็พิมพ์ชื่อไปเลยครับผมบอก ว่าที่นี่ ก็ทำการกดไปนะผู้ชม ปึ๊บ นี่ซึ่ง map Blox Fruits เถื่อนเนี่ยก็จะลดลงไปเยอะพอสมควรนะ จากตอนแรกๆที่ผมเล่นนะ มา เราก็จะมาดู map แรกกันเลยดีกว่าที่ผมเล็งไว้ก็น่าจะเป็น map นี้อ่า map นี้นะ map นี้แล้วก็น่าจะเป็น map map นี้สาม map ด้วยกันนะท่านผู้ชม ไม่เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่สิว่า map นี้ map นี้แล้วโหอีก map หนึ่งใช่ map นี้ ผมเห็นว่าแบบนี้คนเยอะสุดเท่าที่ผมเคยเล็งมาเลยนะ มาเอาเป็น Blox Fruits บัตรแบนก่อนแล้วกัน จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ทำการ กดเข้าไปเลย ชึบ ดูแล้วมันก็น่าจะแบบ ใช้ได้อยู่ปะ แบบมันคนเยอะอยู่นะ ตัวไลค์กับบินไลค์นี่ก็ใช้ได้เลย อะไรวะเนี่ยเข้ามาแล้วคือผมเห็นอะไรไปหมดเลยอย่างแรกนะเดี๋ยวขอเก็บของเก็บได้ปะ เก็บได้ด้วยได้มาสองร้อยห้าสิบ อะไรแบบ Blox Fruits มันเป็นอย่างงี้วะมี shop ด้วยอ่ะ shop โห อะไรวะเนี่ยทำลายแอดมินของคนแอดมินเหรอ เออใครมาโดนเปิดอะไรเนี่ย What the fuck เมื่อกี้มันเสือดีโพสวัตเดแล้วมันใช้ผลยังไงอ่ะมีวิธี เฮ้ยโดนโดน อะไรเนี่ย โอเคไม่มีเสียงเพลงแหละตอนแรกนึกว่ามันไม่มีที่ปิดไงเพราะปุ่มมันเล็กมากเลยครับ มันกระโดดได้โอ้โหกระโดดได้อะไรเนี่ยโอ้โห มีจำกัดอยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวดิสุด ใช้ได้อยู่ แล้วมันกระโดดได้ขนาดนี้เหรอมันอะ แล้วมันเอาผลยังไงอ่ะอันนี้มีเลทด้วย มีแดนได้โอเค เราเลยตรงกลาง โอ้นี่ผลฟ้าตื่นด้วย มีเจ้าเลด้วยเหรอเลื่อนเท่าไหร่วะนะ ทะเลมันเลื่อนเท่าไหร่วะนะฮะ นี่อ๋อนี่เลดเหรอ นี่ดัน อืมลงดัน มาเนี่ย อยากใช้ผลโมจิต้องใช้เงิน มีเงินด้วยเหรอ ได้เงินมาหาจากไหนอ่ะ อ๋อเงินหาจากไหนอีกอะทีเนี้ย ผลเกิดมาอะไรอ่ะเฮ้ยผลเสียงเหรอกินเลย ไปผลสาว ไม่มี skill เฮ้ยผลแสงเดี๋ยวไปนึงเก็บมันเก็บมัน แล้วมันเก็บเข้า inventory ยังไงอะถ้ากดก็คือกินเลยนี่ใช่ปะ เอ้หรือว่า ลองใช้ skill ก่อนแล้วกัน What the fuck What อะไรวะ มันคือมันคือ skill ผลเสียงใช่ไหม โอ้ยอด อ่ะเดี๋ยวลูกกลมๆแล้วดู map โคตรชุลมุน ยู เอ็ก เพลงเพราะมากอะไรไหมเนี่ย มัน ซี ซี วอลดิสโก้ เพลงด้วยออกก่อนไว้หนึ่ง อะไรวะนั่นน่ะ ใช้ skill T โอ้ skill T เขาแบบนี้ skill มันจะ ไม่เหมือนเดิม skill มีคนเจอผลพระเกิดด้วยเหรอ อ๋อมันน่าจะต้องหาผลตามแบบ อันนี้แหละมั้งน่าจะ มันน่าจะให้เงินมาเองมั้งเอ้าเก็บกล่องใช่เก็บกล่อง แล้วคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย ผมไปตีให้ผมโมจิ ใช่ผมโมจินี่ว่าผมสปิริตนี่ผลยาง ผล อะไรอ่ะ ผลหมีแล้วเนี่ยผลช็อป มีแสงมีกราวิตี้เดี๋ยวเรากินกราวิตี้ดิ อ่ะ เราได้พลังแล้วอันนี้มันยังอยู่เนี่ยนะแล้ว what the fuck what what อะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ ไหนลองนี่ผลกราวิตี้ดิโห มันคืออะไรวะเนี่ยดูดูดไม่โดน แล้วใช้ skill พร้อมกันได้ด้วยนะอุกกาบาตเหรอวะ ไหนลองสปิริตบ้าง สปิริตมันผลโมจิเลยไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าผมดูผิด ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ชอบอยู่อันนี้ชอบอยู่ท่านผู้ชมดู นี่มี่โคตรเท่ เอาเอา ซี เอ็ก ไม่ได้ ซี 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 วี F F F โอ้โห F F มีสอง skill โอ้ใช้ไม่ได้เลยอะ what what มันมันน่าจะดีเลยนะผมดู อยากรู้อะไปดันนี้ป่ะ ลงดัน พักก่อน ลองผลโมจิก่อนนะท่านผู้ชม น่าจะซื้อได้เลยเนาะซื้อก็เปลี่ยนผลโมจิ ซื้อมา เนี่ยได้ผล โมจิมาแล้วได้ดอกชิปแล้วก็ไปลงดัน โหมีให้ลงดันอย่างนี้ด้วย สุดยอดเลยวะ มันคุมผมเดินไม่ได้ด้วยไง อะไรเนี่ย เฮ้ย มันน่าต้องมีผลโมจิก่อนนะที่ดูเนี่ย อ๋อแล้วมันไม่ตายด้วยอ๋อ เฮ้ยจะตาย ลองให้มันฆ่าดิอ้ว แต่น้ำทะเลก็ถือใช้ได้เลยนะดูน้ำทะเล เอามันฆ่าแล้วผลหายเลยผลหายมาเลย อะไรอ่ะผลสั้น เอาผลผลยังอยู่ดีกว่าผลที่เราใช้ สั้นเนาะ เราน่าจะต้องเจอผลโมจิก่อนปะ น่าจะต้องเจอผลมังกรก่อนด้วยอ่ะ แล้วนั่นผลอะไรอ่ะผลรีไวท์อ่ะ ผลบาเรียนี่หว่า นั่นคือจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นผล บิ๊กมัมเหมือนเดิม สปิริต เดี๋ยวเจอผลโมจิจะได้ลงดันแล้วนั่นอะไรวะน่ะ ไม่ว่าเออพอเหอะแบบนี้ มันดูอันนี้เกินไปแล้วมันดูแบบ คือเราไม่ควรจะจริงจังกับแบบอะไรแบบนี้อ่ะเอ้ยอะไร ผลอะไรอ่ะ มันดูมัน รู้ รู้แล้วได้ผลสปิน What นั้นรู้ใหม่ดิ เออผลอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนใช้ผลอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What the f ผลสปินอีกแล้วเฮ้ยมันแอดมินเลยนี่หว่า เพื่อนใจเย็นใจเย็นเกินไปเราว่าเราออกดีกว่า ดู โอ้ยเดี๋ยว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  มาเรามาดู map ต่อไปก็น่าจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่จะเป็น map Blox Fruits Test Fruit หรือว่าน่าจะเป็น map แบบ test แบบแนว test ผลปีศาจประมาณนั้นนะ ซื้อสุดตัวฟรีเหรอ ซื้อไหมไม่เอาเดี๋ยวขอลองก่อน ไหนขอลองกดเข้าไปดูหน่อยดิมันจะเป็นยังไง เข้ามาคืออะไรเนี่ย เพลงเอานี่เพลงเพลง อ่ากดโอ้ยยิงอะไรอ่ะ หมดแสงเดี๋ยวใจะเย็น ก็คือดูมันกระโดดได้แบบ อืมก็ดี <laughs> แล้วมันเอาผลยังไงอ่ะ อันนี้อ่ะอันนี้ติดที่ตรงนี้แหละเอาผลยังไง อ๋อผลมันเกิดใช่ไหม ไม่เจอผลดีๆเกิดเลยผลอะไรอ่ะ ผลทรายเหรอ ผลดีไว้ผลบอมอันนี้มันน่าเป็นผลช็อปมันไม่เกี่ยวหรอก มันจะผลกลางหมดเลยอ่ะ แล้วใครมันเปิดเสียงเฮ้ยผลหมี แต่อันนี้ผลควันไม่ใช่ผลควันผลหิมะ ผล snow อ่ะ อยากได้ผลดีๆได้ผลดีๆบ้าง <laughs> มากินผล snow ดิ โอ้ยกินแล้วตาย กินแล้ว drop drop ด้วย ไหนอะผล snow อ๋อนี่ไง อะไรอะ skill snowball โอ้ อะไรวะน่ะ snowfall โอ้หิมะตก ใช่ได้ <laughs> ก็ทำไมเวลาใช้ skill ผมต้องล้มตลอดเลยเนี่ย นี่คืออะไร โอ้เป็นโดเมนเหมือนกับ map Blox Fruits จริงๆนะแต่ว่ามันดูแบบกาวกว่า จริง เนี่ยผมต้องนอนไม่เข้าใจเลยมันเป็นอะไรวะเนี่ย ได้มาหนึ่งร้อยโกทุกๆกี่วิอะทุกๆหนึ่งนาทีหรอ ไอ้นั่นผลแสงเฮ้ยผลอะไรเกิดอะผลมังกรอะ ผลฟีนิกซ์ผลฟีนิกซ์เกิด แล้วดูหน้าตาผลฟีนิกซ์มัน อะไรวะเนี่ย โอ้จะ โอ้เสียงโคตรดัง ในฟีนิกซ์ เบบาเลตบาลาด นี่คือฮิวอ่าฮะ โอ้ยโคตรตึงอะไรอะ ไม่ได้เสียงไม่ได้เสียงนกฟีนิกซ์คำรามเลยแล้วขยับไม่ได้ อีทันฟอร์ม เฮ้ยฟีนิกซ์ โอ้ย ไปล่าเฮ้ยเลือกขยับได้ด้วยนะใช้ skill ได้ด้วย แล้วเนี่ย โคตรตึงอ่ะเฮ้ย นี่คือฮิว อ่ะ ฟีนิกซ์คำรามด้วยด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมีผลอะไรเกิดไหม เกิด ใครมาทิ้งผลวะนะทิ้งผลแล้วน่าจะ ขายได้ปะโอ้โหอีกแล้วเสียงมันมีคนได้ผลโมจิได้ปะเนี่ย คำรามยังไงวะ โอ้พอไปไปไปแบบต่อไปดีกว่าผู้ชมแบบนี้นั่น จะเกิดน่าจะกล่าวมากเลยนะ และเราก็เดินทางถึงแบบสุดท้ายหรือว่าแบบที่ผมคิดว่า น่าจะ คนเล่นเนี่ยเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วนะ แล้วก็ยอดไลค์กับยอด dislike เนี่ยถือว่า ห่างกันมากๆเลยท่านผู้ชมมาดูกันว่า ไม่รู้ว่าใช้ bot หรือเปล่านะแต่ว่าเราลองกดเข้าไปเล่นกันดีกว่า ไหนดูซิอย่างรู้ว่าแบบนี้มันจะแบบตึงสักแค่ไหนกันเชียวนะท่านผู้ชม เกินมานี้ก็รอไปเลย ไหนเข้ามาแล้วในต่อ เข้ามาแล้วโอ้ยสามารถเป็นคาตาโกรีได้ด้วยเป็นคิซึเนะอะไรเนี่ยคิซารุอันนี้แมป ซึ่งไหนที่ดีที่สุดแล้วมั้งถ้าเป็นคิซารุเราจะได้พลัง โอ้ยแบบนี้ใช้ได้เลยนี่ เดี๋ยวส่งเป็นแบบแนว battleground คุณผู้ชม มันคล้ายๆแนววิทยเก่าอ่ะ มีคนเติมด้วยเหรอวะ เราต้องใช้เงินในเกม ที่เขาเนี่ย คนไปคิดสรู้ด้วย เฮ้ย อืมคิดสรู้ฆ่าคิดสรู้สวยตายฆ่าได้หนึ่ง <laughs> งงง เจอแสงตื่นเจอแสงตื่น จะตายดีแสงตื่น เจอแสงตื่นไปจะตายเจอแสงตื่นไปจะตาย มีกอดเอเนียลด้วย โคตรเท่ เฮ้ยคิวสี่ ยิง ยิงเลย อุ้ย ผมว่าแบบนี้ดีจริงคือผมยอมรับเลยว่ามันดีจริง ดูดิแบบมันอะไรวะเนี่ย อืมเราเปลี่ยนตัวดิฆ่าตัวตายแป๊บ ได้เงินด้วยอ๋ออันนี้มันน่าจะต้องเนี่ยต้องเงินต้องใช้เงินนะผู้ชม วันที่เลี้ยงมันอะไรวะเนี่ยอยากเป็นเทพเจ้าสายฟ้า อุ้ย สกิล เทพเจ้าสายฟ้ายังไงเนี่ยเว้ยมีไดโนเสาร์สองตัวลุมลุมลุมหมอลุมหมอ ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งออกแล้ว คิดว่าทีเดียวนะโหดอ๋อทีเดียวนะโหดอ๋อ แล้วผลแสงโหดจริงผมยอมรับเลย โอ้ยโอ้ยมีบล็อก skill ด้วยใช้ skill ไม่ได้ มาดิจะตายนะจะตายคู่จะตายคู่นะจะตายคู่ ตายแล้วเหรอ นี่คิสรุใครเอาคิสรุตาย ไปไปไปเปลี่ยนตัวตัวท้ายตัวสุดท้ายขอตัวสุดท้ายเฮ้ยใครเป็นมากมากวะ ไอเชียมีตัวอะไรให้เรื่องเอออยากเป็นคิสเน่ได้ปะ คิสเน่ โอเค กดเท อะไรวะเนี่ยการต่อสู้นี่อะไรกันอืมเฮ้ยเฮ้ยโคตรแรงโคตรแรงเลย เราแล้วก็แบบ มาดิ มาดิ อืม มาดิ ไปออกเกมหนีเลย นี่เป็นแบบแนวเรื่องเก่าที่ดีมากเลยเนี่ยแบบ โอ้โหตายแล้ว ผมคาดได้สี่คิวเลยนะเพิ่งเข้ามาในเกม เดี๋ยวเรารีสุดตัวกันอย่าเราใส่นี่สุดแล้วอ่ะตอนทีเล็ก อ๋อนี่คือถ้าเหยียบมาดิทีเล็กสู้กับทีเล็กเหรอ ว่าไม่นะทีเล็กพุ่งชนโอ้ยพุ่งชนเข้ามาในโอ้โหตาย โอ้ทีอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอเคก็สวัสดีคลิปนี้เนี่ยคงจะต้องจบไปเท่านี้นะท่านผู้ชมมีรับด้วยแบบพีบริกล่าว ก็วันนี้เนี่ยคงจะจบไปเท่านี้จริงๆนะท่านผู้ชมก็ไว้เจอกันที่หน้าผมบ๊ายบายแบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่แบบเฮ้ยผมว่าเข้ามานี่ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบแบบปกตินะแต่เข้ามาแล้วคือสุดยอดมากเลยท่านผู้ชม มันเป็นแบบที่แบบก็ค่อนข้างใช้ได้แต่ว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะก็ว่าอยู่ทำไมย้อน อะไรมันถึงเยอะนะก็ไม่ก็ไม่เจอกันหน้าไปละบาย